สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มากันครบเนาะ
ไม่ครบครับ
ขาดเมนาวัน
ขาดเมนาวัน บุญมีครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็ไปบอกเพื่อนด้วยนะว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวครูต้องถามก่อนว่าทุกวันนี้เนี่ยเรานำคอมพิวเตอร์ไปใช้ประโยชน์ด้านไหนบ้างมีใคร
การเรียนการสอน
ทำงานครับ
ธุรกิจค่ะ
แล้วก็มีเช่นพิมพ์งานใช่ไหมหรือว่าจะเป็นการแชทอะไรต่างๆ แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมถึงใช้งานได้
ใช่
ระหว่างคอมกับโปรแกรมมันต้องมีตัวเชื่อม
เพราะว่าเขามี
ซอฟต์แวร์
ใช้โปรแกรมค่ะ
โปรแกรม
ก็ถูกค่ะนั่นก็คือซอฟต์แวร์นั่นเองถูกต้องมีคนตอบถูกนะคะเด็กๆรู้ไหมว่าซอฟต์แวร์แปลว่าอะไร
โปรแกรมนะคะโปรแกรม
งั้นเรามาดูกันก่อนนะคะ ซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะหมายถึงจะเป็นชุดคำสั่งหรือว่าโปรแกรมค่ะ ที่ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเป็นขั้นตอนตามที่เราจะใช้งาน ต่อไปเราจะมาดูประเภทกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ1ซอฟต์แวร์ระบบค่ะ กับซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูว่าต่อมาเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อย่างแรกเลยซอฟต์แวร์ระบบคำว่าระบบก็คือยังไงคะคือเขาจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ ให้สามารถทำงานเชื่อมโยงกันได้ ก็อย่างเช่น มีอย่างเช่น Windows Linux หรือว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้งานต่างๆนั่นเอง
ค่ะ
มีใครสงสัยไหม
ไม่มีครับ
นะต่อไปซอฟต์แวร์ประยุกต์คำว่าประยุกต์ก็คือประยุกต์ใช้งานให้เหมาะสมนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมาสำหรับใช้งานต่างๆ เช่น
พวก Photoshop เหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องหรือว่าโปรแกรม Paint ที่เราเคยเรียนกัน
ฟังเลยพี่พูด
ต่อไปค่ะ ต่อไปเนี่ยเด็กๆรู้แล้วนะว่าซอฟต์แวร์คืออะไร
ค่ะ
ต่อมาครูจะมีเกมให้เล่นกัน
เย้
ใช่ไหมมาดูกติกาก่อนเลย อย่างแรกเลยก็คือ ครูเนี่ยนะคะ จะให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มกันสองเป็นสองคนค่ะ
จับคู่
ค่ะจับคู่เลยจับคู่เลย
จับคู่
กติกาก็คือว่าเดี๋ยวครูนะคะจะมีภาพให้ดู แล้วให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันตอบว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ประเภทใดระหว่างซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ
ค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เข้าใจนะ
ค่ะ ยกมือเหรอ
ใช่ถ้าเกิดใครจะตอบต้องยกมือก่อนพร้อมนะหนึ่งสองสามกลุ่มนี้ค่ะ
ซอฟต์แวร์ระบบ
ถูกต้องค่ะ
โอ้แพ้อะ
เอาใหม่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 หนึ่งสองสาม
หนูหนู
นี้
ซอฟต์แวร์ประยุกต์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ Microsoft Word เองต่อไปต่อไป
หนูหนู
ระบบค่ะถูกต้องค่ะยัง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 หนึ่งสองสาม
หนูหนูซอฟต์แวร์ระบบค่ะ
ระบบถูกต้องค่ะ ต่อไปต่อไป
หนูหนู หนู
ซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์ประยุกต์ค่ะ
เออทำไมเราใช้
ต่อไปต่อไป
หนูหนู ซอฟต์แวร์ประยุกต์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เราอะ
คะแนนกลุ่มที่ชนะคือกลุ่มนี้นะคะ ถูกต้องค่ะของรางวัลมอบให้ก็คือตัวนี้นั่นเอง
ผู้ขาได้ไปตัวแล้วนี่ก็ไม่ได้เพื่อน
มีอีกตัวหนึ่งค่ะคนละอันกัน
เอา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 ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันก่อนนะคะ เด็กๆวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องไหนกันไปคะ
ซอฟต์แวร์ความหมายค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็รู้ความหมายไปแล้วนะ แล้วก็รู้ประเภทของซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์มีกี่ประเภทเอ่ย
มีสองประเภท
ใช่ มีซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์นั่นเอง
ประยุกต์
เดี๋ยวครูขอตัวแทนช่วยตอบความหมายของซอฟต์แวร์หน่อยค่ะ
ชิชนก
ซอฟต์แวร์นะคะก็คือชุดคำสั่งหรือว่าโปรแกรมนะคะที่สั่งงานให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานเป็นลำดับขั้นตอนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เก่งจัง
ไหน ไหนกิฟลองบอกค่ะว่าซอฟต์แวร์มีกี่ประเภทคะ
สองประเภทค่ะ ซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ประยุกต์ค่ะ
ถูกต้อง
เก่งจังเลย น่ารัก
เอ๊ะคะ
ครับ
ช่วยยกตัวอย่างหน่อยค่ะ
ซอฟต์แวร์ไอ้ Windows 7ครับ
ถูกต้องค่ะ อุ้ยเก่งมาก เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้กันนะคะและถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามครูได้ตลอดนะคะไม่ว่าจะโทรมาหรือว่าจะสอบถามทาง
ค่ะ ค่ะ
Facebook กลุ่มของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์กันค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
จะปรบมือ